กรมทางหลวงชนบทแนะนำเส้นทางเลี่ยงช่วงเทศกาลสงกรานต์จากจังหวัดสระบุรีไปจังหวัดปราจีนบุรี เลี่ยงถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 และ 304 เริ่มจากถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 กิโลเมตรที่ 36 เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทางหลวงชนบทสายนม 1016 เดินทางต่อไปเป็นระยะทาง 27 กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2090 กิโลเมตรที่ 20+340 เดินทางต่อไปเป็นระยะทาง 2.9 กิโลเมตร จนถึงกิโลเมตรที่ 23+240 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนทางหลวงชนบทสายนม 3052 เดินทางต่อไปเป็นระยะทาง 70 กิโลเมตร เพื่อบรรจบกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 304 กิโลเมตรที่ 55 แล้วเลี้ยวขวาเพื่อมุ่งสู่อำเภอนาคี จังหวัดปราจีนบุรี